สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับรายการ ก็วันนี้ผมก็จะมาอยู่กับรายการแนะนำตัวของ I CHaMP กันนะครับ ก็ background หลังนี้ก็จะเป็นไม่มีในเกม Minecraft นั่นคือมันเป็น background นั่นคือ green screen นะครับ คือเอาบล็อกสีเขียวมาวางกันนะครับนั่นเอง นะครับ ก็คลิปนี้เราก็มาแนะนำตัวเองนะครับก็ผมชื่อแชมป์นะ ผมม.6 ผมป.6 ขึ้นม.1 นะครับ อายุ 12 นะครับ สูง 175 นะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ ไม่ต้องเชื่อนะครับ โอเค ก็ผมล่าสุดผมเรียน ก่อนหน้านี้ผมเรียนสารศาสตร์รังสิตนะครับ ก็เป็นโรงเรียนที่ค่าตัวแพง เอ้ยไม่ใช่ค่าเทอมแพงใช้เล่นเลยนะครับ ก็ผมชอบกินอะไรก็ได้นะครับ ที่มันกินได้นะครับ แล้วก็ ผมก็เป็นพยายามที่จะเป็นยูทูบเบอร์นัก cast เกมนั่นเอง ความฝันของผมคือผมอยากเป็นตำรวจแล้วก็ cast เกมไปด้วยนะครับ ก็ คลิปนี้มันก็ไม่มีอะไรมากนะคือแนะนำตัวตัวเองนะครับ ก็คลิปนี้ สวัสดีครับ bye เจอกันทุกคน เจอกันคลิปหน้านะครับ เจอกันเจอกันเจอกัน